At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
วันนี้เข้าเมืองนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอพรรคพวก ชาวเอ่อ Concept Speed นะครับ ผมขอไปแจมกับเขาด้วยเอ่อกลุ่มนั้นเขาจะไปจอดรถแถว ซอยทรงวาดจะตามไปเจอพวกนั้นนะครับ
Be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
เจอเพื่อนร่วมทางนะครับ
Give something from nothing. I sit here looking for an answer.
ไป ที่เดียวกัน
Question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be.
ตรงนี้เราอยู่แถวสนามหลวงนะครับ นี่ก็จะเป็นพระราชวัง เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกยังผิดเลย ที่นี่เขาเรียกว่า
วัด
วัด วัดใช่ไหมไม่ใช่วัง
วัดพระแก้ว
เออวัดพระแก้ว เรียกพระราชวังอะไรวะกู
มันจะมี ถ้าพี่สุ่มไปถ่ายมันจะมีมุมหนึ่งอะที่เห็นแบบซ้อนกันหมดเลยอะ ผมเคยถ่ายอยู่
ได้เสื้อนิวยอร์ก เอาอะไรเอาอะไรจะเอากระติกน้ำหรือจะเอาเสื้อ เอาเสื้อไม่เอากระติกน้ำเลยจะทำหกรอบ อ่ะโอเคกด อยู่นี่นะ เออ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ว่ากระติกน้ำ
เดี๋ยวปั่นกลับกับน้องนัทนะครับ แล้วก็ แอบลาทุกคนก่อนไปก่อนแล้วกันไปก่อนนะครับน้องเกมเดี๋ยวน้องเกมเขา
ครับบ๊ายบายครับ
น้องเกมปั่นกลับเอ้ยเอารถมา โอเคครับ ถือซะว่าลาแล้ว นัดปั่นมาเป็นเพื่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็แยกกลับเดี๋ยวผมตรงไปส่วนนัดเขาเลี้ยวขวา
ใช่
เพราะเพราะว่านัดมาจากพระรามสี่ พระรามสามเฮ้ยพระรามสามแม่งชอบงงกับสามกับสี่เนี่ย แต่ว่าไอ้ที่ปั่นอยู่ตรงนี้คือเส้นพระรามสี่เออ โอเคสรุปกันเล็กน้อยนะครับผมแยกออกมาแล้วก็ วันนี้ปั่นกับกลุ่ม Concept Speed นะฮะ เข้าเมืองไปนั่นมานี่ คือผมอาจจะพูดชื่อถนนไม่ค่อยถูกหรอกแต่ว่าแบบรู้ว่าแบบไปทางไหนอะไรยังไงนะแต่ว่า อย่างร้านกาแฟเจดีนั่นก็ไม่เคยไปนะครับ เออ ในกรุงเทพนี้ก็มี สถานที่อะไรที่เราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็เขามีเอ่อจับรางวงรางวัลอะไรกันนะครับก็สนุกสนานดีผมเองก็ได้นะเออผมผมได้จับรางวัลด้วยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนจับก็ได้กระติกน้ำมานะฮะ ก็ขอบคุณทาง Concept Speed มาก โอเค แยกย้ายกลับบ้าน วันนี้ก็ CityRide กันสนุกสนุกนะครับขอบคุณที่ยังติดตามกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ
อะไรนะพี่สุ
เราคือกลุ่มที่สร้างความ เกะกะให้การจราจร จักรยานมาปั่นบนถนนได้ไงวะ